สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่นาสิบไร่อยู่ในเขตตำบลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ เราขายกันไร่ละสี่แสนห้าฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยาง โดยประมาณหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่มุมต้นไม้สูงนั่นนะคะ เรื่อยไปจนสุดแปลงนา ต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ และลึกลงไป หกสิบเจ็ด เมตรนะคะ เป็นรูปลักษณะโฉนดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราขายกันไร่ละสี่แสนห้าฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ สาม กิโล ห่างเซเว่น ซีเจ โลตัส ดี ไอ วาย ตลาดสดสามโก้โดยประมาณ สอง กิโลนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ พื้นที่สวยๆ แปลงนาในเขต ตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เราขายกันไร่ละ สี่แสนห้า ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใดๆ จากหน้าแปลงที่นะคะ ถ้าเลี้ยวไปขวามือของแปลงที่ดินเราก็จะออกตัวอำเภอสามโก้ ไปขึ้นถนนทางหลวงแผ่นดิน ออกออกสามสี่ศูนย์เลี้ยวขวาออกสามสี่ศูนย์ไปกรุงเทพออกตัวเมืองสุพรรณได้นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกไปตัวจังหวัดอ่างทองออกสายเอเชียได้นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะคะ ซ้ายมือของแปลงที่นะคะ สามารถวิ่งไปเดิมบางแสวงหาสิงห์บุรีสายเอเชียได้นะคะส่วนนาทำได้สามรอบนะคะ ระบบน้ำจากน้ำระบบคลองชลประทานนะคะ ที่นี่ทำได้สามครั้งต่อปีนะคะ ดินดีระบบคลองชลประทานดีนะมากเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว แปลงที่ดินสวยมากเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลตัวอำเภอสามโก้นะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณของเราให้สะดวก
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
เออวันนี้